สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้พบกับผมครับ ต้อมแซ่บครับผม ในช่อง NuraZabXZab Family ครับผม มื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะพี่น้องนะครับ ได้ไอ้อิหยังก่อนมานี่ กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาถือว่าเด็ด จัดว่าเด็ดเลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เป่งๆครับ เดี๋ยวนะ มีจับขึ้นในเบิ้งนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ เบิ้งได้ เบิ้งได้ นี่ กับผัก อุ้ย เบิ้งแดงจึ้งๆพี่น้อง เปีย เป็นตาแสบใส่วะพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องอีกคือเก่าเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เขามารับชมรับเบิ้ง เขามารับเชียร์เป็นแรงใจให้ผม เป็นกำลังแรงใจให้ผมทุกๆคลิปนะครับ พี่น้องเด้อ แล้วก็เบิ้งทุกๆคลิปที่ผมลงนะครับ เอามาครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่เป็นก้อยนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนมาใหม่ครับ เดี๋ยวจับกุ้งมาให้เบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันบ่แม่นของเด่นๆเด้พี่น้องนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ นี่ครับ ไม่ใช่กุ้งตัวเล็กนะครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ วันนี้กินกุ้งแช่น้ำปลา ก็ต้องพูดไทย นี่ครับ นี่ครับ ดูตัวกุ้งครับ นี่ครับ มา มาพี่น้อง มาครับ มากินนำกันครับผม ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเด้อ ตามสเต็ปพี่น้อง โอ้ย หอมห่วยๆ ฟังได้ยินเสียงฟัง เอ้ย เอา ผมขอสดลองจักบาทนะครับ ตัดเปรี้ยวจักหน่อย ไอ้ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง เออ มาขืนยากกับพี่น้อง เออ โอ้ย กดกินลูกพี่น้อง มา มาครับ มา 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 มาครับ บ่บอกหลายอย่างครับผม ใส่ก่อนเลยนะครับ นะครับ มาครับ มาครับ กุ้งครับ ปลาพี่น้อง หนาว เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งตัวกุ้ง กินเลยล่ะพี่น้อง หึ จะกินยังไงล่ะเนี่ย เอ้า เดี๋ยว อื้อหือ ขอยุบเลยครับ ขอหยุมผักใส่ปาก มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ ครับ นี่แหละครับ อื้อหือ ตากล้องน้ำลายไหลนำเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง กดสีพี่น้อง โอ้ย เอาครับ นี่ครับ ที่เด็ดพี่น้อง นี่ครับ ดูตัวกุ้งนะครับ ไซส์กุ้ง ไซส์กุ้ง นี่ครับ หยุมครับ หยุม หยุม หยุมผักที่เราใส่นะครับ หยุมกินให้หมด มันจะอร่อยพี่น้อง เดี๋ยวมะนาวใส่ด้วยนะครับ มะนาวที่เราหั่นเป็นแว่นๆ น่ะ ใส่ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง กุ้งตัวนี้มันจะไปหาตากล้องพี่น้อง โอ้ย แล่นไปหาตากล้องซะเนาะ มานะครับ บ้า ครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับ กุ้งเด้งๆ นะครับ นี่ครับ แช่โซดามาแล้วนะครับ อย่างดีครับ ไม่อยากจะพูดเยอะ กลัวตากล้องอยากกินด้วย ก็ว่าจะแบ่งให้ตากล้องอยู่ครับ กลืนน้ำลายเอื้อกๆ อยู่ มะนาวบีบแล้ว เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีกนะครับ เขาเรียกว่าแซ่บอย่าบอกใครเชียว ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับ การกินกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็กินก้อยมันก็คนละอย่างกันนะพี่น้อง แต่ผมก็ทำเองหมดทุกอย่างนะพี่น้อง ผมทำเองหมดทุกอย่างนะครับ เนาะ กินนี่ครับ ไปยั่วนะครับ ว่าจะเหลือให้ตากล้องอยู่ได้พี่น้อง สงสารตากล้อง นี่ครับ นี่ กุ้งสดมากครับพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง เข้ากันมากนะครับ กับผักกะหล่ำซอยพี่น้อง นี่ครับ กะหล่ำซอย กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ ไม่ใช่ว่าผมจะกินไม่หมดนะพี่น้อง ผมเหลือให้ตากล้องพี่น้องนะครับ สงสารเพื่อนนะครับ เพื่อนก็บ่ได้กินด้วยกันครับ นะครับ เหลือให้เพื่อนนะครับเนาะ ผมก็สามตัวนี่ก็คงจะโอเคแล้วล่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย เบิ่งบักพริกนะพี่น้อง นี่ครับ มะนาวนะครับ นี่นะครับ เปรี้ยวๆครับ โอ้ย แซ่บน้ำตาแตกพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ กระเทียมทำเหมือนกัน เข้ากันพี่น้อง อันนี้จะว่ากันนะครับเด้อ เดี๋ยวผม ชุบมาให้เบิ่งตากล้องครับ สี่ตัวพี่น้อง โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้อง ขอซดน้ำก่อน นี่ครับ เอาละพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณพ่อพี่น้องทุกคนทุกคน ขอบคุณรับชมรับเบิ่ง ฝากพ่อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เอาละพอนะครับ วันนี้สุดท้ายนี้ครับ ขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุขทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ